สวัสดีครับ เข้าพื้นที่แล้วนะครับ ถนนสวย ผ่านหน้า วังปู่ปาริจิตนะครับ นี่เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องเรานะ ตอนนี้เอ็มก็เดินทางมาถึงแล้วนะฮะ เลยบ้านจำปาดงมาแล้วนะครับ เข้าพื้นที่ละ ยี่นะลุงพันนะโทรมานะลุงพันโทรมาสายตรงมานะครับ ถามมาถึงไหนแล้วนะครับผมเอ็มก็บอกว่าเมื่อกี้ตอนที่ลุงพันโทรมาก็ถึง เทศบาลตำบลคูสะคามนะครับเขาก็มีงานนะครับ จัดงานอย่างยิ่งใหญ่เลยประกวดนางนพมาศนะครับ ซึ่งหลายที่นะวันนี้นะครับ ก็กำลังประกวด กันทั่วประเทศนะครับ ก็เที่ยวให้สนุกสนานนะครับ สุขสันต์วันลอยกระทงนะครับ เดี๋ยวเราจะ ถึงทุ่งนาแล้วนะครับเอ็มก็อยู่กับลุงพันธ์นะครับ เดี๋ยวดูแลพื้นที่ต่อไปนะครับ รอทีมงานของลุงป้ากลับมานะครับผม โอ้ถนนสวยถนนงามไปเลย นี่เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะครับสดๆเรียวๆนะครับ สวัสดีทางเพจแล้วก็สวัสดีทาง YouTube Channel ด้วยนะครับ MU NINE นะครับฝากติดตามทั้งสองช่องทางนะครับ โอ้สวยเลยสวยเลยถนน นี่ครับดำเมี่ยมเลยนะ ถึงแล้วนะครับ วังปูปาริจิตนาคราช นี่ เราไปหาลุงพันธุ์กันนะ พันธุ์ก็แคมปิ้งนะครับกางเต็นท์หลังรถนะฮะลุงพันธุ์นะฮะ คุณพันชาแนลนะฮะนี่คุณพันชาแนลนะ ไปมานอกเด้อนะครับโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ได้ยังกินเนาะคุณพัน ดวงจันทร์นะครับเต็มดวงนะคืนนี้ ลอยกระทง วันเพ็ญเดือนสิบสอง น้ำคะนองเต็มตลิ่งนะฮะตอนนี้อยู่กับลุงพันธ์สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้จีหนังป่ะ
โอ้
จีหนังป่ะ
ครับผม
โอ
โอ้ก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง
้ โอ้เขาจัดงานยิ่งใหญ่มากเลยเมื่อกี้
โอ้
ครูสาคามไหม
ครับผม สุดยอดเลยเนาะ
โอ้สุดยอดเลย จีแล้วป่ะจีแล้วป่ะ
เออเดี๋ยวยังเหลืออยู่สองเส้น
จัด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 
จีจีไปแล้ว นะครับก็ยินดีต้อนรับจ่าเอ็มนะครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ไทยบ้านนอกนะครับ
ครับผมก็ไล่มาตั้งแต่ผู้สามชั่วโมงแล้วเบ้อนี่
ประมาณนั้นนะอ๋อไล่ป่ะ
ครับ ครับทางไลฟ์ไลฟ์ถ่ายคลิปน้ำ
โอ้คืนนี้คืนนี้ คืนนี้กันป่ะ
ครับผม
คืนไล่อีกป่ะ
เออจะอันนั้นอยู่
โอ้ โรงแรมห้าดาว
ครับผม
ให้บรรยากาศนะหนาวๆเนาะ โรงแรมห้าดาวคุณพัน
ย้อนความเก่าเล่าความหลัง
อืม จีหนังจีหนังเอ้ยจีหนังเอ้ย
ได้เลยได้เลย
โอ้ได้อะไรกินเนาะเนี่ย
อันนั้นผมหาอยู่
ตำแจ่วแกงอ่อมบ่
เออแกงอ่อมยาสีมันแกงอ่อม
โอ้มีมะกอกด้วย
ครับแกงมะกอก
โอ้บก
เออ
<laughs> ต่อไฟมาเลย ของบังคับการของไทยบ้านนอกนะฮะ
ครับผม
อู้สามชั่วโมงแล้วจ้ะนี่
เดี๋ยวเอาน้ำมาให้ท่าน
สองชั่วโมงครึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวจีหนังเลยสองเส้น
ครับผมรอรอได้รอได้ไปเรื่อยเนาะ ไม่ได้ไปใส่เนาะเฝ้าพื้นที่เนาะดูแลพื้นที่
เออแจ้งเลยมันนี่
โอ้
<laughs> แจ้งเลย
ของแท้อีกแล้ว
ไป
โอ้มาเด้อลุงช่างกี่หนังเด้อ
เออ จีหนังจีหนัง
ลุงช่างก็อยู่ทางเหนือพอแล้ว
เออ ส่งกำลังใจไปหา
อืม
ฝากความคือห้อไปถึง คนไปเหตุบุญก็ให้ได้บุญหลาย
หนังวัววะคือหนังควาย
ๆน่าจะเป็น เอ่อ ควาย
ควายเนาะ
อืม
โอ้คลาสสิกคลาสสิกลุงพันได้มองอยู่ดีเลยนะ
ก็สามคืนนะนะอยู่นี่
อืมเห็นอยู่เห็นอยู่
ครับ
คลาสสิกคลาสสิก
พอดีอยู่กับทางป้าดา ยาชิ
อากาศเป็นไงอากาศ
อากาศก็หายห่วงเลย
สุดยอด
ฮ้อนลูกเดียว
ฮ้อน
เออ
ตกแรงหนาวปะ
ตอนแรกกับประมาณนี้นะ
อืม ขุนพันธ์ชาแนลนะฮะ เตรียมการ ดูแลนะครับรอ
ก็ได้ไม่เศษไม่ผุไม่ ผุพังไม่ไม่ได้เป็นพื้น
ดูแลพื้นที่กันนะ ครับผมโอ้ ไข่พกไข่พก อืมย้อนแสงเลย โอ้เลยกินอ่ะอาย
อืม
ลูกทุ่งนะครับ
เออขึ้นห้องความเก่าเล่าความหลังแล้ว
อืม หนังนี่บ่มีใหม่เนาะถิ่มลงเลยเนาะ
เออ
อืม
ให้ไหม้เต็มที่เลยให้ไหม้จนดำหมดแล้ว
อืม
ไหม้จน
ย่าเข้านอนแล้วเนาะ
ครับไปบางนี่ละ
อืม
ต้มหม้อหนึ่งผมได้ต้มน้ำร้อน
อืม
นี่กาแฟ
อืม ยามมื้อเช้า
นี่แล้ว
ยามแลงก็กิน
เออนี่แหละ
ไว้สินอนหลับบ่ล่ะ
โอ้ยรับคือเก่า
<laughs> บ่
เองรับขากไอ
หลับแซ่บ บรรยากาศนะครับที่ทุ่งนานะครับ อยู่ตรง ตรงข้ามนะครับตรงข้ามกับร้านนะครับนู่นร้านอยู่นู่นนะตรงนี้ก็จะเป็นม้าหินอ่อนที่ลุงช่างเอามาตั้งไว้ โอ้เสียงเพลงเขาลอยกระทงกันนะ ก็มีกิจกรรมทั่วประเทศนะวันนี้ สมมาน้ำคืนเพลงเสงประทีป สุขสันต์วันลอยกระทง ทุกท่าน มีความสุข ความเจริญตลอดไป จ่าเอ็มอ้วนขึ้นโอ้ลืมอะไรลืมเก็บพุงลืมเก็บพุง
เดี๋ยวจะพุ่งว่ะ
จ่าเอ็มอ้วนขึ้นมานะ
อุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์
พี่สุวรรณโอ้กินข้าวแซ่บหลายครับผม เดี๋ยวสิกินนี่กับลุงพันธ์นะนี่เดี๋ยวรอจีหนังก่อน
ครับ มีหนังแล้วก่อน เดี๋ยว
ใส่หมวกว่า แดดบ่ออกก็ได้
เออได้การมาเลย